สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายน คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ ในเดือนนี้ดาวราหูดาวประจำตัวคุณยังอยู่ในภพการเงิน ตัวคุณก็ยังมีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานในการหาเงินอยู่เหมือนเดิม มีพรสวรรค์ในการประกอบอาชีพในการหาเงิน คุณจะสร้างฐานะได้สำเร็จด้วยตัวของคุณเอง ในด้านการงานดาวอังคารดาวการงานจะสถิตที่ภพสหัชชะดาวเป็นเกษตรตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนาคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงาน แต่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณอาจต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป บางคนต้องเดินทางบ่อยขึ้นเกี่ยวกับงาน การทำงานเชิงรุกจะส่งผลดีจากที่เคยเป็นผู้ฟังทำงานตามคำสั่ง ลองเปลี่ยนมาเป็นคนเสนอไอเดียดูบ้าง ใช้จินตนาการในการทำงานให้มากขึ้นกว่าเดิม ผลงานคุณจะออกมาดี เพื่อนฝูงคนใกล้ชิดยังสนับสนุน ผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ธุรกิจการงานที่ต้องพบปะผู้คน การทำงานเป็นทีม ธุรกิจที่เกี่ยวกับตัวกลางในหน้าตัวแทนการติดต่อประสานงานการเจรจาต่างๆ มีความสำเร็จ มีความโดดเด่นมาก คุณจะมีโชคในการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ การเข้าสังคม การพบปะผู้คนทำให้คุณมีไอเดียใหม่ๆ อยู่ดีๆ คุณอาจจะปิ้งไอเดียดีๆขึ้นมา แล้วก็ไปต่อยอดทำธุรกิจ มีโอกาสดี มีช่องทางในการที่จะมีรายได้เพิ่ม น้องๆ หรือคุณๆที่กำลังเล่าเรียนศึกษาไม่ว่าระดับไหนมีความสำเร็จมีผลดีในเรื่องของการเรียนการศึกษารวมถึงเรื่องการสอนต่างๆด้วย เดือนนี้เรียกว่าวาจาเป็นทรัพย์นะ เพราะฉะนั้นพูดเยอะๆพูดแล้วคุณได้เงิน แต่พอปลายเดือนไปแล้วต้องระวังคำพูดแล้ว เพราะว่าดาวพุธจะเข้าอริ ไม่ว่าคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ มีเจตนาหรือไม่เจตนาคำพูดอาจจะนำมาซึ่งปัญหา พูดออกไปแล้วมันเข้าใจไม่ตรงกันทำให้เป็นปัญหาได้ รวมถึงเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องระวังความผิดพลาดเอาไว้ด้วย ตัวคุณเอง ยังมีทั้งเสาทั้งเกตที่กุมรักคุณอยู่ ทำให้คุณมีความเครียดความวิตกกังวล คิดมาก บางทีคุณก็มีเรื่องท้อถอยหมดกำลังใจ ระวังเรื่องของสุขภาพด้วย พอจิตมันเศร้าๆไปเนาะ จิตป่วยสุขภาพก็จะป่วยตามจะทำให้คุณเจ็บไข้ไม่สบายได้ง่าย ในด้านการเงินดาวพฤหัสดาวการเงินสถิตภพพันธุ พันธุนอกจากหมายถึงครอบครัวแล้วยังหมายถึงความมั่นคงได้ด้วยนะ การเงินของชาวลัคนาราศีกุมก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสร้างตัวเอง สร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นได้ การเงินของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว ทำธุรกิจทำธุรกรรมร่วมกับกันกับครอบครัว ได้มรดกเป็นอสังหาหรือว่าคุณทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอสังหา จัดสรรที่ดินมีรายได้จากหลักทรัพย์ของตัวคุณเองเพิ่มนะ เช่นคุณมีบ้านมีอาคารมีคอนโดให้เช่าอันนี้ทำเงินได้แน่นอน โดยภาพรวมคุณจะมีหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น แล้วก็มีโชคลาภเข้ามาด้วย ในด้านค่าใช้จ่ายก็ยังมีอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับบ้าน อาจจะต้องเสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถ บางคนก็มีเรื่องต้องเข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องมรดกต้องเข้าไปจัดการเรื่องราวต่างๆ ในด้านความรัก ดาวอาทิตย์ดาวคนรักคู่ครอง สถิตอยู่ที่ภพพันธุ คุณที่แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ความรักยังมีความมั่นคงดีอยู่นะ มีความรักผูกพันสนิทสนมกันเหมือนญาติ คู่ยังให้ความสนับสนุนคุณในทุกๆด้าน ส่วนคนโสดมีโอกาสที่คุณจะได้พบรักได้เจอคนที่มีฐานะดี มีการงานมั่นคง บางคู่ความรักจะมาแบบ full option บ้านรถเงินพร้อม เป็นที่อิจฉา แต่ว่าพอกลางเดือนไปแล้วนะ ความรักอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง คนรักคู่ครองอาจจะมีความง้องแง้ง มีอารมณ์เหมือนเด็กๆ เอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์เปลี่ยนง่าย บางทีก็แค่อยากให้คุณเอาใจเขาบ้างเท่านั้นแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายใหญ่โต แต่บางคู่อาจจะต้องระวังในเรื่องของรักแทรกรักซ้อนเอาไว้ด้วย นี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า